แต่ท่านทั้งหลายจะต้อง ตั้งใจฟังให้ดีๆให้กำหนด ข้อความให้ดีๆคือให้เข้าใจและใช้เป็นประโยชน์ได้ โดยเข้าใจความหมายของคำว่า ทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตน จงทำให้เป็นเวลาที่สำคัญที่สุดที่จะฟังเรื่อง อันสั้นๆนี้ ด้วยจิตใจ ด้วยสติสัมปชัญญะทั้งหมดให้เข้าใจให้ถึงที่สุด โดยทำในใจว่า หัวใจพุทธศาสนามีว่าทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตน มีเท่านั้นทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตนนะ ทีนี้จะต้องปฏิบัติต่อสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนอย่างไรนั่นมันก็มีเรื่องยืดยาวไป แต่มันก็รวมอยู่ในความหมายสั้นๆว่า ต้องปฏิบัติให้ถูก ต่อความที่สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตน มันยืนหลักว่าทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตนเรื่อยๆไป อย่างที่เคยบอกมาบ้างแล้วว่า พุทธศาสนา เดิมแท้เขามีอยู่ พุทธศาสนาที่ปรุงใหม่แยกออกไปเป็นนิกายนิกายนิกายตั้งหลาย นิกาย ที่เป็นใหญ่ๆนิกายใหญ่ๆเป็นหลักเป็นประธานก็มีตั้ง18นิกายอย่างนี้ เรื่องนี้ไม่ต้องรู้ก็ได้ เพราะต้องการให้รู้แต่เพียงว่าแม้จะแยกออกไปเป็นกี่นิกายกี่นิกายก็ตามที่ แต่เรื่องที่เป็นหัวใจของคำสั่งสอนนั่นจะตรงกันในข้อนี้ข้อที่ว่าทุกสิ่ง ไม่ใช่ตัวตน นี่คำอธิบายปลีกย่อยเรื่องประกอบอะไรต่างๆมีอีกมากมายไปตามแบบแห่งนิกายของตนของตนมันก็ต่างกันเป็นธรรมดา แต่หัวใจของคำสั่งสอนที่จะดับทุกข์ได้มันตรงเป็นประโยคเดียวกันหมดว่า ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน ถ้าเข้าใจสิ่งนี้ ปฏิบัติสิ่งนี้ ได้รับผลจาก สิ่งนี้ ก็เป็นอันว่าจบเรื่อง การได้ฟังอย่างนี้คือได้ฟังทั้งหมดในพุทธศาสนา การได้ปฏิบัติอย่างนี้ ก็ปฏิบัติทั้งหมดในพุทธศาสนาคือปฏิบัติ อย่างที่รู้ว่าไม่มีตัวตนปฏิบัติต่อสิ่งทั้งปวงอย่างที่ไม่มีตัวตนนั่นนะ เป็นการปฏิบัติทั้งหมดในพุทธศาสนา ถ้าได้รับผลจากการปฏิบัตินี้ ก็เป็นการได้รับผลทั้งหมดทั้งสิ้นในพุทธศาสนาคือมรรคผลนิพพานทั้งหมดทั้งสิ้น ในพุทธศาสนา ขอให้ตั้งใจฟังให้ดี แม้ว่าจะ อยู่ในชั้นเยาว์วัยอายุยังน้อยได้ยินได้ฟังมาน้อยได้ศึกษามาน้อยก็ไม่เป็นไร ขอแต่ให้สนใจฟังให้ดี ในข้อนี้ให้เข้าใจให้ได้ คำว่าตัวตนตัวตน นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่จริง ตัวตนเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่จริง แต่จิต มันปรุงความคิดว่าตัวตนขึ้นมาด้วยจิต จิตมันก็รู้สึกอย่างนั้น มันก็เลยมีตัวตนขึ้นมา สำหรับจิตนั้น เนี่ยตัวตนเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่จริงโดยธรรมชาติ แต่กลายเป็นมีอยู่จริงเพราะจิตมันคิดว่าอย่างนั้น ทุกอย่างมันสำเร็จด้วยจิต